ลิปเกตฟันนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับปอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราเห็นกันได้จากชื่อคลิปแล้วนะ เราจะมาพูดถึงเรื่องผู้หญิงถึงผู้หญิงสุดๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง IUD นี่เองนะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่าอะไรปอก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ปอรู้แค่ว่ามันเรียกว่า IUD อ่ะเพื่อนมันต้องอย่าสับสนนะ IUD กับ UTI มันต่างกันนะคะปอเคยสับสนมาแล้วเรียกปนสลับกันตลอดเวลาเลยค่ะ อันนี้คือเรามาพูดถึง IUD เนาะ IUD นะคะทุกคนเขาย่อมาจาก intra uterine device นะคะ พูดง่ายๆเลยนะคะ ภาษาบ้านๆเราเลยนะ ก็คือเป็นเครื่องคุมกำเนิดชนิดหนึ่ง วันนี้ปออยากจะมาพูดถึงเรื่องคุมกำเนิดอะไรอย่างนี้ เพราะว่าปอรู้สึกว่ามันคือเรื่องสำคัญสำหรับผู้หญิงเรา ที่ควรจะต้องรู้ไว้ มีความรู้ไว้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วปอก็มีประสบการณ์ ปอก็เลยอยากจะมารีวิว บอกกันตรงๆ ใจต่อใจอย่างที่ชอบคุยกันให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ ตัวปอรู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครมาคุยกับปอเรื่องนี้เท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยที่โรงเรียนไม่ปอตอนที่ปอเรียนไม่มีใครสอนปอเรื่องคุมกำเนิดเลย ก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอนี้เป็นความรู้ให้เพื่อนๆและให้น้องๆได้ดูกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องลามกเนาะเรื่องนี้เรื่องคุมกำเนิดสำหรับผู้หญิงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ รู้ไว้ไม่เสียหายเนาะไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุเยอะไปแล้วนะก่อนอื่นเลยนะคะลิปของปอในวันนี้นะเพื่อนๆจะต้องถามกันแน่นอนปอทาตัว NYX Lip Lingerie นะคะทั้งปากเนาะแล้วก็ทา on top ด้วย SCLUXE Beauty Fresh Gloss สี Sugar Baby นะ จะได้ความจืออย่างนี้และเต็มน้ำหนักมาก เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากจะสั่ง SCLUXE Beauty Fresh Gloss นะสามารถไปสั่งกันได้ที่ Line @SCLUXE ได้เลยนะคะ วันนี้เรามาลุคในโทนแบบส้มน้ำตาลพีชพีชนิดนึง แต่คือ glam มากเลยค่ะสุดๆแล้ววันนี้ปอผิวแทนนิดนึงจากที่เห็นกันไป fake tan มา <laughs> โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ แล้วก็มาเริ่มพูดถึง IUD กันดีกว่า เพื่อนๆส่วนมากนะคะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการคุมกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะรู้จักหลักๆ ก็คืออยู่ 2 ตัวก็คือถุงยางแล้วก็ pill สุมาถุงยางแล้วก็ยาคุม แต่ IUD นี้นะคะ มันคือเครื่อง device เล็กๆ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดูนะคะ ที่เขาจะใส่เข้าไปในมดลูกของเราเนาะคือไม่ใช่เป็นการ take ยาหรือว่าใช้อะไรครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะคะ เอาพูดตรงๆเลยทุกคนปอก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าไอ้ตัวเครื่อง device เนี้ยมันสามารถคุมกำเนิดได้ยังไง แต่ปอรู้แค่ว่าใช้แล้วอยู่ไม่ท้องเอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> คือเหมือนกับใส่เข้าไปแล้วมันจะไปป้องกันไม่ให้สเปิร์มเข้าไปเจอไข่ของเรา หรือจะแบบหลั่งฮอร์โมนออกมาอะไรสักอย่างนี่แหละ มันเป็นอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนมาลองไปหา research เอาเองดีกว่าว่ามัน work ยังไงเนาะวิดีโอนี้ปออยากจะมาแบบพูดถึงประสบการณ์รีวิวของปออะไรมากกว่า <laughs> IUD เขาจะมาด้วยกัน 2 ประเภทนะคะ ก็คือ copper IUD แล้วก็ Mirena IUD เนาะปอรู้สึกว่า copper IUD เนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็น IUD ทั่วไปอะไรเงี้ย แต่คือถ้าเกิดเป็น Mirena IUD นะคะเขาจะเป็น IUD ที่มีฮอร์โมน wrap around ตัว device ไว้ด้วยนะคะ ส่วนตัวที่ปอมีนะคะ ปอมี Mirena IUD เนอะเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกตอนที่ปอตรวจเลือดอย่างเงี้ย ปอ iron ต่ำอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย แล้วปอใช้อีกอันนึงไม่ได้ มันต้องใช้ Mirena เท่านั้น คือแบบมันขึ้นอยู่กับร่างกายเราว่า ไอออนเราจะเป็นแบบไหนหรือแบบระดับเลือดหรืออะไรเงี้ยฮอร์โมนเราจะเป็นในสภาพแบบไหนถึงจะเลือกใช้แต่ละอันนะคะเอางี้ดีกว่าทุกคน IUD มันไม่ได้เหมือนกับถุงยางที่เราไปซื้อแล้วก็มาใส่เองอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะมันคือจะต้องเป็น procedure ที่หมอจะต้องใส่ให้เราเนอะเป็นเรียกได้ว่ายังไงอะคือเราไม่สามารถใส่เองได้ต้องให้หมอสูใส่ให้อะไรอย่างงี้นะคือจะต้องไปหาหมอเท่านั้นถึงจะได้การคุมกำเนิดแบบ IUD นะคะ research ทุกอย่างเขาบอกกันมาเลยนะคะว่าการคุมกำเนิดแบบ IUD เนี่ยเป็นการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในบรรดาการคุมกำเนิดต่างๆ ปกติการคุมกำเนิดอะไรเงี้ยมันจะไม่ 100%อยู่แล้วว่าเราจะไม่ท้องแต่ IUD คือสามารถป้องกันการท้องได้ถึง 99.8%เลยนะคะ คือมันถือว่าสูงที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเทียบกับถุงยางเทียบกับยาคุมอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวปอนะคะ ปอได้ใช้การคุมกำเนิดแบบ IUD มาเกือบจะ 5 ปีแล้วนะคะ ปอไม่แน่ใจว่าเมืองไทยการคุมกำเนิดแบบนี้เขาฮิตกันหรือเปล่าหรือพูดถึงกันขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ แต่ปอแบบใช้ตั้งแต่ตอนปออายุแบบ 20 ต้นๆอะไรอย่างนี้เลยเนาะ ข้อดีของการคุมกำเนิดแบบ IUD นะคะ คือการที่เราใส่ตัวเครื่อง device เข้าไปแล้ว 1 ครั้งนะสามารถคุมกำเนิดหรือสามารถใช้ตัวเครื่อง device เนี้ยได้ถึง 5 ปีเลยทุกคน คือ you จะไม่ท้องในเวลา 5 ปีเนี้ยคือไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ you ไม่ท้องแน่นอน ถ้าเกิดใส่มันเข้าไปแล้วอ่ะอย่างนี้เลย งงไหมตอนแรกผมงงว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ พูดง่ายๆทุกคน คือถ้าเกิดว่าเราใช้ IUD นะ สมมุติว่าเรามีเพศสัมพันธ์ถูกไหมและผู้ชาย หลั่งข้างในเราถูกปะคือเราจะไม่ท้อง และอีกหนึ่งเหตุผลที่ปอเลือกใช้ตัวคุมกำเนิดแบบ IUD นะเพราะว่าปอเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบกินยา เป็นคนที่แบบเรียกว่าไงลืมทำนู่นทำนี่ ถ้าเกิดว่าปอต้องกินยาคุมอะไรอย่างเงี้ยปอไม่ได้เป็นคนแบบกินยาเก่ง หรือจะต้องแบบมานั่งกินยาทุกวันนะปอทำไม่ได้นะคะ การคุมกำเนิดแบบ IUD ก็คือเหมือนกับ you ใส่ไปแล้วแล้ว you ลืมไปได้เลย มันเป็นแบบการคุมกำเนิด long term เนอะมัน easy to maintain เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากอะไรเงี้ยปอมั่นใจทุกคนว่าจะต้องมีคนที่แบบเฮ้ยกูลืมกินยาคุม แล้วเฮ้ยกูจะท้องไหมวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคืออย่างเงี้ยมันไม่มีไงมันไม่มีเหตุการณ์นั้นเพราะว่า you ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แล้ว overall นะคะ IUD นะคะปอว่าราคาถูกมากกว่าการที่เราไปซื้อถุงยางหรือกินยาคุมอีกนะคะว่ามีเซ็กอาทิตย์ละ 2 ครั้งอะซื้อถุงยางอย่างเงี้ย5 ปีแล้วบวกลบคูณหารถุงยางอาทิตย์ละ2ครั้งเพราะว่า IUD ถูกกว่าเนาะแล้วแต่คนไหนเปลี่ยนใจอยากจะมีครอบครัวขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะก็แค่เอา IUD ออกแล้วก็สามารถมีครอบครัวได้เนาะสามารถพยายามที่จะมีครอบครัวต่อได้ มันไม่ได้มีแบบ long term effect อะไรกับร่างกายผู้หญิงเรานะคะ และข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยนะทุกคนสำหรับการที่เราใช้ IUD เนี่ยมันคือเราจะไม่ค่อยเป็นเมนเลยทุกคนคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ amazing มากคือ 5 ปีที่ผ่านมา ปอจะบอกเลยว่าปอเป็นเมนน้อยมาก เป็นเมนแบบ 5 ปีนะ เป็นเมน ไม่ถึง 10 รอบ เอางี้เลยสาวๆคนไหนที่เป็นคนที่แบบปวดท้องเมนมากๆเวลาเป็นเมนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีรอบเดือนที่แบบหนักมากๆอ่ะบางคนเขาก็จะแบบเลือก IUD เพื่อที่จะแบบไม่อยากปวดท้องไม่อยากจะเป็นรอบเดือนมาหนักมากๆเหมือนกันค่ะหรือว่าเป็นก็แบบเป็นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาแบบ heavy flow มาแบบปกติเหมือนประจำเดือนทั่วไปนะคะนี่คือข้อดีสำหรับปอเลยนะเพราะว่าตอนปอเป็นเมนคือแบบปอจะปวดท้องมากปอจะแบบ ไม่สบายตัวนอนก็ไม่หลับแต่คือพอปอได้แบบใช้ IUD แล้วอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตปอง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะเรามาพูดถึงข้อเสียของ IUD กันบ้างดีกว่านะคะแน่นอนอยู่แล้วนะว่า IUD เขาจะไม่ทำให้เราท้องถูกไหมแต่การที่เราใช้ IUD เนี่ยจะไม่เหมาะกับสาวๆที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยเนาะเพราะว่าสมมติว่าเราใช้ถุงยางอย่างเงี้ยเราป้องกันทั้งท้องแล้วก็ป้องกันทั้งโรคด้วยถูกไหมแต่ IUD คือจะไม่ป้องกันโรคกับเรานะคะจะป้องกันแค่ท้องอย่างเดียวเนาะตัวนี้เขาจะไม่ป้องกันโรคเอดส์โรค STI อะไรอย่างเงี้ยโรคเพศสัมพันธ์ต่างๆนานาตัวนี้เขาจะไม่ป้องกันนะคะและคือคนที่จะไม่เหมาะกับ device นี้คือถ้าเกิดว่า you เปลี่ยนคู่นอนบ่อยหรือว่าคู่นอนของ you เปลี่ยนคู่นอนบ่อยอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมาะเพราะว่า มันกระจายโรคกันได้นึกออกไหมเพราะว่ามันสดนะคะ มันรู้สึกพูดแบบว่านั่นแหละมันคือเรื่องนั่นแหละ และสำหรับปอนะคะปอรู้สึกว่าข้อเสียของเขาคือจะมีการที่แบบเราเป็นเมนมาแบบไม่รู้ตัวทุกคนคืออยู่ดีเป็นเมนเฉยแล้วปอก็แบบเอางงเมนเราจะมาแบบไม่รู้วันไม่รู้ทางทุกคนอยู่ดีมันอยากจะมามันก็มามันจะแบบคาดการไม่ได้และอีกหนึ่งข้อเสียของเขาสำหรับปอเลยนะคือตอนใส่เนี่ยแหละนะคือโอเคชีวิตเราง่ายมากๆหลังจากที่เรามีเขาแล้วถูกปะแต่ตอนที่เราจะใส่มันเนี่ยคือเขาจะต้องแหกของเราเข้าไปแล้วก็ใส่มันเข้าไปข้างในมดลูกของเราเอาจริงป่ะถ้าเกิดถามปอว่าตอนใส่คือเจ็บไหมปอว่าเจ็บนะทุกคนไม่โกหกเลยไม่ bullshit เลยเจ็บ แต่ทนได้ ผู้หญิงเราปอมั่นใจว่าทุกคนทนได้ถ้าเกิดปอทนได้ทุกคนต้องทนได้แต่มันแค่ sound scary นึกว่ามันแบบมันฟังดูน่ากลัวเอาอะไร insert เข้าไป ในมดลูกของเราอะไรเงี้ยถ้าเกิดสาวๆคนไหนกลัวที่จะไปหาหมอหรือแบบกลัวที่แบบกลัวเรื่องอย่างนั้นการที่เราแบบโดนอะไรสอดเข้าไปในมดลูกของเราอ่ะ มันคือจะต้องทำอย่างนั้นทางเดียวที่จะทำให้เราสามารถใช้ device นี้ได้นะคะคือตอนที่ใส่เนี่ยแหละคือตอนที่น่ากลัวที่สุดเนอะตอนใส่กับตอนเอาออกเนี่ยแหละคือตอนที่น่ากลัวเนอะหรือว่าบางคนไปอ่านใน article นะคะก็มีอาจจะแบบติดเชื้ออะไรอย่างนี้ได้นะคะแล้วข้อเสียอย่างนึงคือตอนแรกๆเริ่มแรกๆที่เราใส่เขาเข้าไปอ่ะเราจะแบบ เหมือนเพิ่งกินยาคุมใหม่ๆทุกคนเราจะแบบอารมณ์แปรปรวนปวดท้องแบบ เวียนหัวจะอาเจียนหรืออะไรเงี้ยเลยนะคือแบบร่างกายเราจะแปรปรวนมากขึ้นอยู่แต่ละคนด้วยนะแต่คือแบบเราจะมีช่วงที่แบบ I don't know what's happening อยู่ช่วงหนึ่งอ่ะอาจจะมีแบบประจำเดือนมาหนักมากๆอยู่ช่วง 2-3 เดือนแรกหรือแบบปวดท้องหนักๆมากๆอยู่ช่วง 2-3 เดือนแรกอะไรอย่างงี้นะคะปอจำได้ของปอก็แค่ เป็นแบบประจำเดือนหนักมากๆอยู่ประมาณ 6 เดือนแรกนะคะที่แบบหนักกว่าปกติแล้วอยู่ดีมันก็หายไปเลยแล้วมันก็กลับมาใหม่งงๆอีกอะไรเงี้ย <laughs> คือมันจะมีความงงๆของมันนิดนึงแต่คือมันทำให้ชีวิตเราง่ายสาวๆคนไหนที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยอะไรเงี้ยก็มี IUD ก็ได้แต่คือใช้ถุงยางไปด้วยอะไรเงี้ยมันจะได้แบบยิ่งจึ๊บเข้าไปอีกสำหรับประสบการณ์ของปอนะคะก่อนที่เขาจะใส่ device เข้าไปในร่างกายเราเนี่ยเขาจะต้องตรวจเช็คร่างกายเราก่อนเนาะตรวจเลือดแล้วก็ตรวจ swab test ใน ข้างในของเราอะไรเงี้ยว่าเรามีโรคหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนฮอร์โมนแบบไหนต้องตรวจนู่นตรวจนี่ก่อนที่เราจะใส่เขาเข้าไปค่ะเพราะว่าต้องรู้ว่าเราเหมาะกับตัว IUD ตัวไหนที่บอกไปเนาะปอรู้สึกว่ามันคือการเล่นใหญ่สำหรับการคุมกำเนิดแต่คือมันคุ้มค่านึกออกไหมคือเล่นใหญ่คือไปต้องแบบไปหาหมอจะต้องไป test ตรวจนู่นนี่แต่มันคุ้มใน long term มากๆแล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรกับมันอีกตอนที่ปอไปใส่ IUD ตอนนู้นคือตอนที่ปออยู่นิวซีแลนด์นะปอเสียค่าใช้จ่ายไปตอนนั้นคือที่นิวซีแลนด์นะปอไม่แน่ใจที่ไทยเสียเท่าไหร่นะคะปอเสียไปประมาณ 10,000 บาทต้นๆอะไรอย่างงี้เนาะปอเช็คราคาที่ออสเตรเลียก็ประมาณนี้นะคะมันจะมีราคาแบบใส่โดยที่ไม่ต้องวางยาสลบหรือจะให้เราหลับอะไรเงี้ยจะราคาถูกกว่าใส่แบบให้เราหลับไปเลยถ้าเกิดเรากลัวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะให้เราหลับให้เรานอนไปเลยจะราคาประมาณหมื่นต้นๆบาทนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่แบบ you wide awake อยู่แบบ ไม่ต้องใช้ยาอะไรจะราคาประมาณ 5-6,000 บาทนะคะอย่างที่ปอบอกไปค่ะว่า UTI เขามีอายุของเขาอยู่ประมาณ5ปีเนาะจนกว่าจะต้องไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยหรือว่าเอาออกตอนนี้ปอก็ถึงเวลานั้นที่ปอจะต้องไปเปลี่ยนหรือว่าจะต้องเอาออกแล้วนะคะปอได้ vlog ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะตอนที่ปอไปหาหมอสูไปเช็ค UTI ของปอนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนคนไหนอะค่ะสนใจจะต้องรอดู vlog ต่อไปนะว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงหรือปอเอาออกแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยปอจะบอกเลยทุกคนว่าปอเป็นคนหนึ่งที่แบบปอกลัวการไปหาหมอสูมากทุกคนคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ชิลอะปอแบบรู้สึกอึดอัดรู้สึกกลัวปอไม่รู้เพื่อนๆเป็นแบบนี้หรือเปล่านะถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์บอกมานะว่าปอไม่เป็นคนเดียวใช่ไหมปอรู้สึกแบบกลัวเราจะต้องไปแหกขาให้เขาดูอะไรเงี้ยซึ่งปอเข้าใจมันคือเรื่องปกติเนาะแต่ปอกลัวของปอไปเองว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย แต่นั่นแหละปอก็ผ่านมันไปได้นะคะจะต้องรอดู vlog นะปออยากจะมารีวิวให้เพื่อนทุกคนเลยนะว่าการคุมกำเนิดแบบ IUD เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ปอไม่ regret ที่ปอตัดสินใจที่จะทำไปถึงแม้ตอนแรกมันจะดูน่ากลัวหรือเสียเงินเยอะไปตอนแรกนะคะแต่มันคือแบบ the best thing ever ตั้งแต่ปอตัดสินใจมาเลยทุกคนเพราะว่ามันทำให้ชีวิตปอง่ายมากแล้วง่ายเรื่องแบบไม่ต้องมาคิดนู่นคิดนี่แล้วก็ง่ายเรื่องที่แบบไม่ค่อยเป็นเมนด้วยแหละเพื่อนคนไหนที่แบบมาคุยกับปอเรื่องนี้ปอก็แนะนำนะถ้าเกิดว่าแบบ อยากที่จะลองควรที่จะลองเพราะมันแบบ the best thing ever ที่ปอตัดสินใจที่จะทำจริงๆทุกคนก็ประมาณนี้นะคะปออยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่าการคุมกำเนิดแบบที่ปอใช้ส่วนตัวเนี่ยปอใช้อะไรแล้วปอคิดว่า อะไรดีที่สุด มีอะไรดีปอก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆได้รู้กันเนาะ เรื่องนี้ปอไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่แต่ปอรู้สึกว่ามันคือเรื่องจำเป็นที่สาวๆหลายคนหรือน้องๆเงี้ยควรที่จะรู้ไว้นะคะ รู้ไว้ก็ดีไม่จำเป็นจะต้องใช้หรือต้องไปทำก็ได้แต่คือแค่รู้ไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเนาะปอหวังว่าเพื่อนทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าเกิดคนไหนชอบวิดีโอนี้หรือมีคำถามอะไรนะถามปอมาได้ใต้คลิปตอนนี้เลยนะปอไม่แน่ใจว่าปอมาพูดรู้เรื่องหรือครอบคลุมข้อมูลได้ดีพอหรือเปล่านะแต่ปอรีวิวให้ฟังแบบที่ปอเข้าใจอะปอไม่ได้รีวิวแบบศัพท์แพทย์อะไรเงี้ยเท่าไหร่เพราะว่า รีวิวไปปอก็งงของปอเองอะไรเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนคนไหนชอบวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ตามซับให้ปอด้วยนะเหมือนเดิมเลย และไว้เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย